วันนี้มาติดตั้งหลอดไฟโซลาร์เซลล์กันนะครับ ตัวนี้ก็เอามาติดหน้าร้านโดยเฉพาะเลย เป็นตัว 50,000 วัตต์นะครับ ป้องกันน้ำได้ด้วยนะครับ ตัวนี้อันดับแรกนะครับ ปีนขึ้นไปหลังคานะครับ มาถอดน็อตหลังคาออก 1 ตัว ผมจะใช้น็อตยึดหลังคานะครับ ในการยึดโครงของตัวแผงโซลาร์เซลล์นะครับ นี่ครับน็อต1ตัวแล้วก็มันจะมีน็อตแถมมาให้ตรงหูนี้นะครับ2ตัวนี่ครับหลังจากเสร็จอันนี้ก็คือเสร็จแล้วติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ มันจะมีน็อตตัวนี้เอาไว้หมุนยึดล็อกไว้นะครับ ไม่ให้มันโยกนะครับ แค่นี้ก็อยู่แล้วนะครับ ตัวแผงด้านบนสำหรับชาร์จนะครับ อันนี้คือเป็นหลอดด้านล่าง ผมก็ยิงน็อต1ตัวเหมือนกันครับ ยึดใส่โครงของหลังคาด้านล่างนะครับ นี่ครับแล้วก็ต่อเสียบแจ็คตรงนี้นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยเลยตัวนี้ใช้งานง่ายนะครับ ติดตั้งก็ง่ายด้วยนะครับ สนใจแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ตรงตะกร้าด้านล่างเลยนะครับ นี่เอามาติดหน้าร้านครับ มันมืดครับตรงนี้จะได้ไม่ต้องเสียค่าไฟในการเปิดไฟนะครับ เวลากลางคืน